วันนี้มารีวิวเครื่องสีข้าวสี่ระบบครับ เราจะใช้ข้าวเปลือกซึ่งมีเศษวัสดุปนเปื้อนมา มีหิน มีน็อต มีตะปู มีฟาง มีเฟืองปนมา จะเห็นว่าตะแกรงนี้ก็จะคัดเศษปนเปื้อนออก ให้เหลือแต่ข้าวเปลือกลงไปในเครื่องครับ ถ้าเกิดไม่มีตะแกรงคัดเศษวัสดุเหล่านี้ ก็จะตกลงไปในห้องเครื่องครับ ไปสร้างความเสียหายให้กับตะแกรงสีข้าว ให้ตะแกรงแตก ร้าว หรือทะลุครับ ข้าวที่สีออกมาก็จะมาผ่านตะแกรงคัดสามชั้น ชั้นแรกจะเป็นข้าวเต็มนะฮะ ชั้นสองจะเป็นข้าวท่อน ชั้นสามจะคัดข้าวปลายและดอกหญ้า ข้าวเป็นเม็ดสวย เปอร์เซ็นต์ดี สีรอบเดียวพร้อมหุงเลยครับ รุ่นนี้มีทั้งเครื่องสีและเครื่องโม่บดในตัว สอบถามสั่งซื้อเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ ขอบคุณครับ